เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ 1-10 พฤษภาคมนี้นะคะ การทำนายมีทั้งหมด 3 part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ มาเลยค่ะสำหรับคนโสด ธาตุไฟคนโสดค่ะ 1-10 สถานการณ์ความรักของคุณ โอเค เรื่องความรัก ช่วงเวลาของการเยียวยาใจมาอีกแล้วนะคะ การเยียวยาใจ หน้าไพ่พูดถึงคนที่ 2 ประเภท 1 คือคนที่ เพิ่งตัดจบความสัมพันธ์หมาดๆ 2 คือคนที่ จบความสัมพันธ์มานานแล้ว แต่เหมือนจะมีเรื่องราวบางอย่างเกี่ยวกับคนคนนี้เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณต้องกลับมาฮีลใจตัวเองอีกครั้ง ต้องกลับมาเยียวยาใจตัวเอง รู้สึก เหมือนเจอใครเข้ามา ก็อาจจะยังไม่ทันถึงคนคุย แต่เรารู้สึกว่า มันเหมือนไปเหยียบย่ำแผลอะไรบางอย่างที่มันเป็นแผลเก่าที่ยังไม่หายดี อาจจะเป็นแผลที่ตกสะเก็ดแล้วสำหรับบางคน แต่เหมือนโดนแคะแผลจนเจ็บอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย แต่ถามว่ายังไงต่อคุณยังสามารถที่จะ balance ตัวเองได้ดี มันอาจจะเป็นบทเรียนเดิมๆที่เราเจอ เหมือนเจอแล้วเจออีกจนเราแบบ โอเค ฉันรู้แล้วว่าฉันจะต้อง handle มันยังไง ฉันจะต้องจัดการกับความรู้สึก จัดการกับสถานการณ์ของตัวเองยังไง และอาจจะมีคนเข้ามาด้วยนะ แต่เหมือนคุณอะ คนใหม่ๆนะ คนใหม่ๆเข้ามาแต่คุณเองดูจะไม่ได้สนใจ เหมือนคุณต้องการที่จะเช็คอะ make sure ก่อนว่า 1 เขาเป็นยังไงอะไรยังไง 2 คือความรู้สึกของคุณ เหมือนคุณ ไม่เชิงว่าไม่พร้อม แต่คุณรู้สึกว่ามันคือจุดที่คุณอยากจะโฟกัสตัวเอง หรือคุณอาจจะมีเรื่องราวอื่นๆที่คุณอยากจะโฟกัสมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นงาน การพัฒนาตัวเองนะคะ การทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับพลังงานภายในอะ คุณอาจจะโฟกัสและอยากที่จะเยียวยา อยากจะรักตัวเอง อยากที่จะโฟกัสในพลังงานภายในของคุณนะคะ คุณเลยอาจจะไม่ได้คุยหรือไม่ได้อยากจะสานต่อกับคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้ ทีนี้เอาคนที่ เป็นคนที่ทำให้คุณมีบาดแผลตรงนั้นละกัน สถานการณ์ความรักของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้างนะ เพราะคนใหม่เนี่ยก็ผ่านไปอยู่ดี เอาคนนี้ละกันยังไง เอาจริงไหม เขาเคยทำยังไงกับคุณ เขาก็เป็นอย่างนั้นอยู่อ่ะ เขาก็ยังคงเป็นอย่างนั้น หลักๆ พูดถึงคนที่ทำอะไรลับหลัง พูดไม่จริง ทำไม่จริง หลอกลวง พูดอย่างทำอีกอย่าง ให้ความหวัง สานฝัน ใครไปทั่ว สานฝันคุณ แต่ทำไม่ได้ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ เขาก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่กับปัจจุบันที่เขามี จากสถานการณ์หน้าไพ่เขาไม่ได้โสดหรอก อาจจะมีคนคุยหรือมีคนรัก เขายังตื่นเต้นแล้วก็สนุกสนานกับการใช้ชีวิต บางทีจนแบบ ประมาทจนเกินไปนะคะ น่าจะโดนบอกเลิกในปลายไตรมาสนะ เขาประมาทเลินเล่อแล้วเขารู้สึกว่าเขาคิดว่าอีกคนนึงก็รักเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วคนนั้นก็ตัดได้อย่างแบบ ไม่มีสัญญาณล่วงหน้าให้เขาได้รู้ อะไรเลยอะ หมายถึง เขาไม่คิดมาก่อนว่าคนคนนั้นแบบว่าจะไปจากเขาอะค่ะ ก็ อีโก้เขาก็ร่วงพอสมควรนะ จากจุดจุดนี้ ทีนี้ขอ3ใบค่ะ3ใบ <coughs> ดวงชะตาจริงๆคุณเป็นคนที่มีเซนส์นะ คุณเป็นคนที่มีเซนส์ คุณรู้สึกว่าคนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ไม่จริงใจ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณต้องการคนที่รักคุณจริงๆ แล้วคุณรู้สึกว่าใจของคุณพร้อมที่จะรัก พร้อมที่จะเริ่มต้นกับคนคนนั้นจริงๆด้วยเช่นเดียวกัน อีกอย่างหนึ่งคุณเจอกับ อะไรที่มันเฟกมาเยอะอะ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบอะไรที่มันเฟกอะไรที่มันไม่จริงใจ หรือเกี่ยวข้องกับคนเก่าคนนี้ก็ได้ที่แบบคุณรู้สึกว่า มันอาจจะเป็นอะไรที่หลอกหลอนภายในใจคุณเกี่ยวกับอะไรที่ไม่จริงใจเสแสร้งแกล้งทำ แบบว่า เฟกกับคุณอะไรเงี้ย คุณต้องการอะไรที่มันเพียว มีพลังงานระดับเดียวกัน พลังงานที่เหมือนกัน ต่อไปค่ะ คนเมื่อกี้นะ <coughs> คนเก่าเมื่อกี้นะคะ เขาคิดยังไงกับคุณบ้างและรู้สึกยังไงกับคุณในช่วง10วันนี้ ยังไม่ได้ลืมคุณหรอก เขายังไม่ได้ลืมคุณ และเขาก็รู้ว่าเขาทำอะไรกับคุณไว้บ้าง เขาจำได้ค่ะ มันเลยเป็นจุดที่ทำให้เขาไม่กล้าที่จะเข้ามา ยังมีการส่องคุณอยู่นะ เขายังชอบคุณอยู่ เหมือนเขารู้ว่าไม่มีใครรักเขาเหมือนคุณ เขาอาจจะเจอคนใหม่ๆที่อาจจะรักเขาหรือชอบเขาหรือเขารู้สึกว่าคนคนนั้นรักเขา แต่มันไม่เหมือนกัน ในดีเทลต่างๆ ในฟีลลิ่งที่เขาสัมผัสกับคุณ ไม่มีใครเหมือนคุณ เขายังรู้สึกเสียดายนะ แต่เขาก็รู้ว่าทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้จริงๆ ฝั่งคุณคิดว่ารู้สึกยังไงกับเขา ถ้าเป็นคนที่กรณีเพิ่งตัดจบไปหมาดๆเนี่ย ดูเหมือนเขายังอาลัยอาวรณ์คุณอยู่ด้วยนะคะ ยังอาลัยอาวรณ์คุณอยู่ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา คุณไม่ได้มีความรู้สึกว่าคุณอยากจะกลับไปสำหรับคนคนนี้ คุณไม่ได้อยากจะกลับไปแล้ว บางคนมีการบล็อก เขาบล็อกคุณหรือคุณบล็อกเขา คุณรู้สึกว่าหลาย ๆ อย่างที่จบไปมันเป็นการตัดจบที่บางทีอ่ะคุณก็ไม่ทันตั้งตัวแล้วคุณรู้สึกว่าเขาก็ใจร้ายเกินไป ที่เขาทำแบบนั้นกับคุณ กลายเป็นว่าทำให้คุณต้องอยู่กับความรู้สึกผิด ว่าฉันผิดอะไรนู่นนั่นนี่มาเป็นระยะเวลานานสำหรับคนที่เลิกกันไปนานแล้ว สำหรับคนที่เพิ่งเลิกกันไปก็ตาม มันเป็นเหมือน ทำให้คุณต้องมีปมในใจอะไรบางอย่าง คุณเหนื่อยมามากพอแล้ว คุณลงทุนกับความสัมพันธ์นี้มากพอแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทุ่มเททางการเงินหรือในเรื่องของความรู้สึกก็ตาม วันนี้คุณอยากจะมอบมันให้กับตัวเอง มอบความรักทั้งหมดอะให้กับตัวคุณเองมากกว่าที่จะให้กับคนคนนี้ คุณผิดหวังกับคนคนนี้มามากพอแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ บทสรุป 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 และไพ่แนะนำนะคะ Free Spirit ค่ะ คุณจะปลดปล่อยตัวเอง คุณจะหันมาสนใจตัวเอง คุณจะมารักตัวเอง คุณจะต้องการทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นเดินไปข้างหน้า การ balance พลังงานของตัวเอง คุณยอมรับการสูญเสียนั้นค่ะ คุณสามารถยอมรับแล้วก็ฮิวใจกับตัวเองได้ คุณไม่เว่นเว้อนานในรอบนี้ในครั้งนี้ 10 วันนี้ คุณไม่เว่นเว้อนาน คุณทำความเข้าใจ กับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วคุณรู้แล้วว่า ความสัมพันธ์ที่ให้และรับที่ต่างกันน่ะ คุณรักเขามากกว่าหรือคุณให้เขามากกว่า มันยากที่จะ สำหรับคนที่ไม่ใช่อ่ะมันยากที่จะได้อะไรที่มันแฟร์ๆกลับมา คุณ get point ทั้งหมด ในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนั้นแล้ว เรียบร้อย แล้วคุณต้องการที่จะดึงพลังงานของคุณ ที่เคยสูญเสียให้กับคนคนนั้นอ่ะ คืนมาให้กับตัวคุณเอง Calling in your soulmate retreat true love เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ หลังจากที่คุณหลุดพ้นแบบจริงๆนะ ไม่ใช่แบบเลิกกันไปแล้ว แต่คุณยังอะไรอาวรณ์ยังคิดถึงอยู่ อันนั้นก็ถือว่ายังไม่ได้ขาดกันแบบ 100% มันต้องขาดมาจากทั้งข้างนอก หมายถึง การติดต่อ แล้วก็ภายใน พลังงานภายในด้วย เดี๋ยวคุณจะได้เจอโอกาสครั้งใหม่ รักที่เป็นรักแท้ที่มาจากการอธิษฐานนะ Calling in your soulmate คือการอธิษฐาน การขอพร การ affirmation นะคะ กับตัวคุณเองกับสิ่งที่คุณจะต้องมองเห็นภาพเหล่านั้นนะ แล้วคุณจะได้เจอคนคนนี้ที่เป็นรักแท้ของคุณ แล้วเขาดู3ใบ เป็นความรู้สึกของคนเมื่อกี้นะ คนเก่าก็นะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ต่อหมายถึงคำพูดนะคะ ข้อความในใจเขานะ มีอะไรอยากจะบอกคุณไหม เขามองว่าคุณพูดถูกที่คุณเคยว่าอะไรเขาไว้หรือพูดอะไรเกี่ยวกับเขาเอาไว้ เขามองว่าใช่คุณพูดถูกมากๆ ฉันสูญเสียทุกอย่างไปแล้วสินะ ฉันสูญเสียเธอไปแล้วจริงๆสินะ เธอแบบไม่ได้รักฉันแล้ว เธอไม่ได้อยากจะอยู่ตรงนี้กับฉันแล้ว เขารู้สึกแบบนั้น เสียดายขึ้นมาทันทีก็ช่วยไม่ได้นะคะ โอเค part คนโสดธาตุไฟก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ให้สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณค่ะ Tower 9 ไม้เท้า 5 เหรียญ เหตุการณ์บางอย่างฉับพลันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะคะ น่าจะมีการสื่อสารอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดขัดข้องหรือเป็นการสื่อสารอะไรบางอย่างที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเขา อาจจะเป็นคำพูดจากตัวเขาเองเป็นไปได้ด้วยซ้ำนะคะ เป็นไปได้ เหมือนคุณแบบไม่ทันตั้งตัว แล้วคุณรู้สึกว่าคุณแล้วจะเอายังไงต่ออ่ะ แล้วคุณจะต้องทำยังไงต่อแล้วเนี่ย ฉันเหนื่อย เหมือนตัวคุณอ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณเหนื่อยจัง คุณก็เข้าหาเขาเยอะ คุณก็พยายามชวนคุย คุณคือในความสัมพันธ์เนี่ยคุณ active เยอะ action เยอะสักหน่อย คุณรู้สึกว่าคุณ action เยอะอะ จน ไอสิ่งที่เขาพูด มันก็ค่อนข้างจะ shot feel คุณพอสมควร นะคะ ค่อนข้างจะ shot feel คุณบางคนเนี่ยเดียวกับ เป็นคนคุยที่เป็นเพศเดียวกันค่อนข้างเด่น นะคะ แต่ไม่เป็นไรนะ ดูเหมือนเดี๋ยวคุณก็จะฮีลใจขึ้นมาได้นะ จากคนรอบข้าง จากคนที่คุณรักเพื่อนๆของคุณนะคะ หรือกิจกรรมหรืองานต่างๆที่คุณมี หรือคุณเนี่ย หรือไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณรู้สึกว่ากลับมามองเห็นคุณค่าตัวเองว่าแบบ แต่ฉันเป็นอย่างนี้นะ ฉันทำงานอันนี้นะ ฉันเรียนจบอันนี้มา ทำให้คุณมั่นใจแล้วก็แคร์เขาน้อยลง นะคะ จากสิ่งที่เขาพูด หรือสิ่งที่เขาทำ ฝั่งคนคุยนะคะ The Star สถานการณ์เขาเป็นยังไง สถานการณ์ความรักฝั่งของเขา ที่เขามา shot feel คุณเนี่ย มันเป็นเหมือนกับว่า เขาจะลองใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณน่ะ เขาจะลองใจ ว่าคุณเนี่ย จะรับได้ไหม คุณจะพยายามไหม คุณจะ give up ไปเลยหรือเปล่า ว่าคุณรักเขาจริงไหม หรือคุณต้องการเขาจริงๆไหม เหมือนต้องการพิสูจน์ แต่ไอสิ่งที่เขาทำมัน น่าอาจจะแรงไปนิดนึง คำพูดแบบ shot feel ในความตั้งใจของคุณมาโดยตลอดอะไรเงี้ย คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้มองเห็นในสิ่งที่คุณตั้งใจเลยอะไรเงี้ย แต่สำหรับเขาอะเขาก็เห็นแหละ แต่เขาแค่ คิดเล่นมั้ง หรือยังไง หรืออารมณ์ไหนไม่รู้ รู้สึกอยากจะเช็ค feel อยากจะ อยากจะ test นะคะ อยากจะ test อยากจะทดสอบอะไรบางอย่าง แต่พอเขาได้เห็น react ของคุณแล้ว แล้วเห็นว่าคุณก็ดูไม่ได้สนใจ ก็เริ่มรู้สึก เอ๊ะ ยังไง หวั่นหวั่นใจ หวั่นหวั่นใจอะไรบางอย่าง เขาคงต้องทำอะไรบางอย่างแล้วแหละ หรือเขามองว่าคุณอาจจะไม่ได้อยากไปต่อกับเขา เขาคิดว่าคุณน่ะ เป็นอย่างเงี้ย แสดงว่าคุณน่ะไม่ได้อยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ สุดๆ ฝั่งเขานะ ฉันเหนื่อยแทน เหนื่อยแทนนะคะ เหนื่อยแทนคุณนะ ถ้าไพ่ไม่สลับ ขอ3ใบให้กับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน 7ดาบ โจรกรรม อุ้ย ในความสัมพันธ์นี้นะ ในการที่จะ commitment กันเนี่ย มีความระแวง มีความต้องเช็ค แล้วถ้า commitment หรือเป็นแฟนกันต้องเช็คทุกอย่าง เช็คทุกอย่าง เช็คตลอด เช็คเรื่อยๆ ตามติด ตามติด ตามติดเลย เป็น feel ที่แบบ ถ้าไพ่ไม่สาบคือเขาตามติดคุณนะ แล้วเขาจะเช็คทุกสิ่งทุกอย่าง เช็คโทรศัพท์หน่อย เช็คโซเชียลหน่อย เช็คตลอด ถ้าเป็นความรักทางไกลก็อาจจะต้องแบบว่ามี password มีรหัส มีนู่นนั่นนี่ มันจะมีความอึดอัดค่อนข้างเยอะในความสัมพันธ์นี้ เขาน่าจะกลัวมากๆนะ กลัวการถูกนอกใจมากๆ insecure insecure นะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ 10 วันนี้ Tower มาอีกแล้ว เขาไม่คิดเลยว่าคุณจะไม่แคร์เขา เขาช็อกใน reaction ที่เขาคาดหวังให้คุณ take เข้ามาเนี่ย เขาคิดว่าคุณจะเข้าหาเขาหรือพยายามกับเขา แต่กลายเป็นว่า อันนี้ไม่ได้บอกว่าใครผิดหรือคุณผิดนะ แต่หมายถึงในสิ่งที่เขารู้สึกหรือสิ่งที่เขาคิดอะค่ะ แต่กลับกลายเป็นเขามองว่าคุณแบบว่า ก็ไม่ได้สนใจหรือพยายามกับเขาขนาดนั้น เขาคิดว่าคุณก็คงจะไม่ได้อยากไปต่อกับเขา แล้วมันก็มีชุดความคิดหนึ่งที่ขึ้นมารู้สึกว่า หรือฉันจะไม่ไปต่อดี หรือฉันจะแบบปล่อยจอยกับชีวิต ไม่ต้องโฟกัสความรักกับใครอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วคุณมีอิทธิพลต่อความคิดและความรู้สึกเขาเยอะมากๆ แต่คนคนนี้อาจจะวิธีการของเขามันอาจจะแปลกๆสักนิดหนึ่งนะคะ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาล่ะ ถ้าเขาคิดว่าคุณไม่ได้รักเขาหรือไม่ได้ชอบเขาบอกตรงว่าผิด เพราะคุณชอบเขามากนะ แต่คุณสับสนในบุคลิกของเขา สับสนในวิธีการของเขา สับสนในวิธีการพูดหรือความคิดบางอย่างของเขา จะเอายังไงต่อดีอะคือคุณก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะไม่ไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะ แต่แค่เหมือนกับว่า ให้เวลานิดนึงอะที่แบบให้เขาได้เก็ตว่าในสิ่งที่เขาต้องการ แล้วก็ให้คุณได้เก็ตในสิ่งที่คุณต้องการในความสัมพันธ์เนี้ยเท่านั้นเองนะคะ บทสรุปนะคะและไพ่แนะนำ แปดไม้เท้า ปัญหาการสื่อสาร ปัญหาการสื่อสารทั้งสองคนมี passion เหมือนกัน ทั้งคุณทั้งเขามี passion ในความสัมพันธ์นี้ เขาชอบคุณ คุณชอบเขา อินในระดับหนึ่งนะคะ ซึ่งกันและกันอาจจะไม่ได้อินมากขนาดนั้น แต่รู้สึกอิน แต่ปัญหานะคะ conflict ตรงนี้มันก็คือการสื่อสาร ทั้งตัวคุณและตัวเขาอาจจะต้องมีการ ศึกษาหรือเรียนรู้กันให้มากขึ้นกว่านี้ โดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารเหมือนไพ่ขึ้นมาบอกว่าการสื่อสารครั้งนี้ การพูดคุยครั้งนี้มันทำให้คุณได้รู้จักหรือเข้าใจในตัวตนเขามากขึ้น และเขาจะได้รู้จักและก็เรียนรู้ในตัวตนของคุณมากขึ้น True Love ไว้ Make the effort so โอ้โห ถามจริง สัญญาณเนื้อคู่ สัญญาณคู่แท้ สัญญาณรักแท้ขึ้นมาระหว่างคุณกับคนคนนี้ ฉะนั้นอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไร เหมือนไพ่บอกว่ามันยังไม่ได้จบหรอก มันไม่ได้เอ็นหรอก แต่มันเป็นคอนฟลิกต์บางอย่างที่อาจจะต้องมีการเรียนรู้ยังต้องศึกษากันไปต่อ ฉะนั้น ก็สามารถที่จะไปต่อได้ แล้วก็มองว่าทุกอย่างมันคือการเรียนรู้ซึ่งกันและกันในการที่คุณจะเรียนรู้เกี่ยวกับเขานะคะ และเขาก็เรียนรู้เกี่ยวกับคุณให้มากกว่านี้ ข้อความในใจเขา อุ๊ย เขาคิดว่าคุณต้องมีตัวเลือกเยอะแน่ๆ เขาคิดว่าคุณจะต้องมีช้อยมีตัวเลือก แล้วเขาก็กลัวว่า คือเหมือนกับเขาก็อยากเป็นแค่คนเดียวอะ อยากเป็นแค่คนเดียวคนนั้นของคุณอะ ในการ commitment ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่ใช่ในการที่จะ commitment สำหรับเขา เพราะเขารู้สึกว่า เขาก็ต้องการมั่นใจอะ มั่นใจว่าคุณจะสามารถ สู้หรือพยายามเพื่อเขาได้ไหมอะ เขาคิดว่า คุณทำให้เขาเสียใจ ไม่รู้ไปทำอะไรนะ แต่ว่ามันมีบางอย่าง ที่ทำให้เขารู้สึกแอบนอย บางทีทั้งคุณรู้ตัวหรือแม้แต่คุณไม่รู้ตัวก็ตามนะคะ แล้วก็ในความสัมพันธ์อาจจะมีเรื่องเซ็กส์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part คนมีคู่นะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก สถานการณ์ความรักของตัวคุณฝั่งคุณจะเป็นยังไง The Emperor Tower ทำไม Tower ขึ้นบ่อยมากสำหรับชาวธาตุไฟ ขึ้นฉ่ำเลย ขอขยาย Tower นิดนึง น่าจะเป็นเซอร์ไพรส์ ใช่ เป็นเซอร์ไพรส์อะไรดีๆ เป็นเซอร์ไพรส์อะไรดีๆ คุณอาจจะแบบ fail นิดนึง ซึ่งตกใจคุณบางคนในที่นี้อาจจะไม่ชอบการเซอร์ไพรส์ คือทำอะไรก็คือทำให้รู้สึก แบบว่า ไม่ได้ตกใจจนน่ากลัวจนเกินไปได้ไหมอะไรเงี้ย แต่ก็ถือว่ามันก็เป็นเซอร์ไพรส์ที่เป็นข่าวดีๆ เป็นเรื่องดีๆ แต่บางคนอาจจะไม่ชอบการที่แบบมาทำให้ตกใจเฉยๆนะคะ ซึ่งโอเค happy happy นะคะ กับคนรักก็ค่อนข้างที่จะมีความสุข เหมือนคุณรู้สึกว่าเขาก็รู้ใจคุณนั่นแหละในสิ่งที่เขาจะให้คุณในของขวัญหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเซอร์ไพรส์ ตรงนั้นที่ให้กับคุณ แต่แค่วิธีการมันอาจจะทำให้คุณแบบ ช็อกไปนิดนึงหรือแบบอุ้ยฉันหวาดเสียวฉันละกลัวแค่นั้นนะคะ แต่คุณรู้สึกว่าเขาแบบ รู้ใจคุณนะว่าคุณชอบอะไรอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย in love in love ดีลกับชาวต่างชาติเด่นมากๆนะคะ คนรักต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย เด่นมาก ฝั่งเขาล่ะคะสถานการณ์ความรักเป็นยังไง โอ้โห คนมีคู่บอกตรงว่าหวาน รอบนี้มาหวานหวานเลย หวานหวานเลยนะคะ เขารู้สึกว่ามีแรงขับเคลื่อนบางอย่างในความสัมพันธ์ เขามองว่า มันอาจจะถึงเวลาแล้วที่จะได้ขยับความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์การขอหมั้น เซอร์ไพรส์การขอแต่งงานก็ได้ นะคะ หรือเป็นเซอร์ไพรส์ว่าอุ๊ยมีบุตรมีลูกอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วไอ้ความรู้สึกดีๆตรงเนี้ยหรือสถานการณ์ดีๆตรงเนี้ยค่ะ มันทำให้เขารู้สึกเขาอยากขับเคลื่อน ให้ commitment กันมากขึ้นหรือเป็นไปใน เรื่องราวดีๆในความสัมพันธ์มากขึ้น เขามีแรงขับเคลื่อนสูงมากในช่วงนี้ อยากจะทำนั่น อยากจะทำนี่ ให้กับคุณอะไรที่ไม่ดีที่ผ่านมาก็รู้สึกว่ามีเรี่ยวแรง อยากจะทำให้แบบ ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะ กับคุณอยากจะทำดีกับคุณให้มากขึ้น ไม่ได้มีอะไรกลบเกลื่อน แต่มันเป็นฟีลว่าแบบอยากจะทำให้ดีน่ะ อยากจะทำให้คุณ happy มีความสุข 3ใบนะคะ 3ใบค่ะสำหรับสถานการณ์ ป่วย conflict สำหรับความสัมพันธ์ที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งหรือมีความเครียดมีความวิตกกังวลมานานอ่ะ เหมือนช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่จะได้มีการเคลียร์ใจกัน แล้วก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาแทนในสิ่งไม่ดีที่ผ่านมา บางคนอาจจะเป็นมีอาการป่วยไม่สบาย เหมือนเป็นการแบบ release อะไรไม่ดีอ่ะ ให้มันป่วย ให้ป่วยแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีเรื่องดีขึ้นมาอะไรประมาณนั้นนะฟีลนั้นนะคะ ทีนี้ ฝั่งเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ดูกันดูกัน 1เหรียญ รักเวอร์ รักมาก รักฉ่ำ รักจ๋า รักจ๋า เขาอยากจะเป็นคนเดียวที่ได้ครอบครองคุณ อยากจะเป็นคนเดียวที่ได้ใจคุณ อยากจะเป็นคนเดียวที่ดูแลคุณได้ดีอ่ะ เขาดูรักคุณมากขึ้นนะ อาจจะด้วยการเรียนรู้อะไรบางอย่างที่ผ่านมาในอดีต ที่ผ่านมาในความสัมพันธ์ บวกกับว่าน่าจะมีเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เข้ามาจากฝั่งเขานะ ที่เข้ามาแบบทำให้เขาเห็นคุณค่าของคุณมากขึ้น หรือทำให้ รู้วิธี ที่จะปฏิบัติกับคุณให้ดีมากขึ้นนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มี power ในตัวเองอะ มันทัดใจเขา เหมือนยิ่งรู้จักก็ยิ่งได้เห็นมุมอะไรที่มันน่าประทับใจเกี่ยวกับคุณมากขึ้นนะคะ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา ถ้าเป็นความรักทางไกลคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะอยู่ใกล้เขาอะ อยากจะเจอเขา แล้วความรู้สึกของคุณมันก็เดินหน้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆสิ่งหนึ่งที่คุณกลัวก็คือ คุณทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาไม่พอใจ ไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการ take action บางอย่าง ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมือที่สามนะ แต่หมายถึง ความเข้าใจ นะคะ อารมณ์ การทะเลาะอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีแบบ คุณค่อนข้างจะระวังในเรื่องของอารมณ์หงุดหงิด อารมณ์ร้อน อารมณ์น้อยใจ งอแง คุณพยายามที่จะ เคลียร์พวกพลังงานเหล่านั้นออกแล้วปรับมาเป็นพลังงานที่เป็นคนรักที่ดีให้กับคนคนนี้ เพราะคุณเองก็ไม่ได้อยากจะสูญเสียคนคนนี้ไป นะคะ ทีนี้ บทสรุปค่ะ บทสรุปและไพ่แนะนำนะคะ Judgment The Star Surprise หวานๆเลยอ่ะ เป็นสิ่งที่คุณคาดหวังด้วยนะในความสัมพันธ์ เซอร์ไพรส์หวานอันนี้เป็นสิ่งที่คาดหวัง แต่อย่างที่บอกคุณอาจจะไม่ชอบเพราะมันดูน่ากลัว แล้วก็หวาดเสียว เหมือนแบบ เป็นเซอร์ไพรส์ที่แบบเล่นกับใจเวอร์อะเล่นกับ emotional สักนิดนึงอะไรประมาณนี้ แต่โดยรวมก็ค่อนข้างหวาน happy กว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะคะสำหรับ เมษสิงห์ธนูรอบนี้ ให้ความรักว่าไง engagement น่าจะได้มีแผนในเรื่องหรือ very soon มีแผนบางคนอาจจะมีเกณฑ์การมั่นหมาย เกณฑ์การแต่งงาน มีลูกนะคะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามีความกระชับมิตร แน่นแฟ้นแล้วก็มั่นคงมากขึ้น แล้วดูเหมือนพลังงานระหว่างคุณกับเขาช่วงนี้มันจะมีความแบบสนุกสนานน่ะ มันมีความน่ารัก มันมีเหมือนคนรักที่บางคนอาจจะคบกันมานานแล้ว แต่ว่าเหมือนได้ย้อนวัยไปแบบช่วงจีบกันใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีความแบบ สนุกสนุกแบบน่ารักเล่นๆกันอะไรอย่างเงี้ย happy มีความสุขนะคะ สำหรับนี้ว่าไง โอเค คือความเข้าอกเข้าใจ ความสบายใจซึ่งกันและกัน ถ้าคุณรอที่จะ แต่งงานกับคนคนนี้ รอเขามั่นหมายกับเราอะไรอย่างเงี้ย ใกล้แล้วอีกนิดนึงนะคะ มันเป็นการรอที่ค่อนข้าง จะสมหวังสูง manifest มาจากการที่คุณจะ เกี่ยวกับแรงดึงดูดของคุณภายในก็สำคัญเหมือนกันในสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้น แล้วก็สิ่งที่คุณรอคอยอยากที่จะให้มันเป็นนั่นเองนะคะ โอเค คลิปของธาตุไฟก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ